กำลังสิพากันลากอีกรอบนึงครับ
ตับหมวกทั้งหาง
โอ้โห
อ่า
น่าเห็นบ่สลาด
ล็อก
โอ้ยสุดยอดเลยครับ ฮึบว้าวตกใจ
กำคอไว้แล้วแต่ว่าเศร้าหาตีนแหก่อนว่า ได้แล้ว
นั่น
เอ๊ะ
โอ้
เงินนะ
โหจะจึก
เรียกว่าเสื้อลูกนั้นวัน เอาจุดไหม
ที่แจนี่บาดนี้เพิ่งมันร้อนดีอยู่แล้ว
ไม่ วัดมาแจนั่นบ่ กวาดกวาดอ้อมพุ่นแล้วเนาะ ตัวที่มันปืดไปทางนั้นนะ
เอาขึ้นได้บ่ละแหมัน ลงเลิกแท้
ซ้อนเข้าไปเรื่อย
ค่อยๆกระชับ
ๆโอ้โห
เนี่ยมันยังอีก
ไม่ยังกระสุนปัก
ตายก็รอ ป่านวลจันทร์บ่ คืองามเนาะคืองาม
ลากไม่ไปตะกิ้งลงมาจนว่ามันต้องลงมาขอ ลากสมอเตอร์ไซค์มาแต่ละมือ
นี่ครับ ระวังรอ ทีมงานนั่นระวังรอพอหน่อยปลด ไม่เราก็สิลาอีกครับพี่น้องพาชมบรรยากาศครับ นี่ครับฟ้าอึมครึมอึมครึม ฝนคือจังสิตกมองไปทางพุ่นเป็นหนองสองห้องเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นหนองกุดกว้างครับผม อันนั้นเป็นเถียงนาใหญ่รถครับนะหลังคาอยู่หมู่หัน
เลื่อนไปทางนี้ ไปทางนั้นเนาะ
นี่ครับกำลังสิพากันลากอีกรอบนึงครับ
ว่าไรแห้งไรค่อยๆก็ได้เขาง้มเลยง้มลงกรอบ
บ่ต้องไล่แห้ง
งมไปเรื่อยๆนะไหมเออนั่นแหละ
มันดิเฟียฟังเลยเด้
ลูบไปลูบไปมันแลนไปทางหน้าไหม
โอ้มันเป็นเลื่อน
แลนไปซ่าๆอย่าเร็ว
คอยไล่ไปจังซี่แหละ
คันเร็วมันตื่น ไปนิ่มๆอ่านั่น
นั่นเห็นบ่มัน
อืม
ธรรมดาคันเข้าไปเร็วมันสิออกเลยนี่ตำหมวกทั้งหาง
โอ้โห
นั่น
นั่นเห็นบ่สลาดนั่นเห็นบ่ลัด
ล็อก <laughs>
เพี้ยนละเพี้ยน อืมปลาตะเพียนบ่
โลกไปโลกไปเรื่อยๆ
เรียกว่าปลาค้อใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตะเพียนตะเพียนอีหลี
มันมืนไปไม่ได้
โอ้ตะเพียนนี่
เอายืดใส่บาทเลย
ไปน้ำฟังคักอีหลีเนาะปลาตะเพียน
วางตีนมันลงนั้นทางนี้แล้วก็ไปจับกลางจับเข้าไปเรื่อยๆเออน้อยก็จับค่อยไปเรื่อยๆค่อยตีนไปเรื่อยๆน้อยค่อยตีนไปเรื่อยๆ
มันเอาให้มันจกฟังเลยปลาตะเพียนยังอยู่ เออปล่อยอยู่ ปลาดุกหมด
นี่ฟาดลงมาดอดแจนะบาท
ปลาตะเพียน
ฉลาดแท้
อ่านเอาตบ
เอาเลยวางเลย
จิกมันอ้อมสักวันทั้งขั้นปลาเด้อบาท
กินก็กินอะไรกินก็
อ้อมตีนเรียบร้อยจะขั้นเอาปลาหัน
โอ้ยอย่างนั้นได้ประท่านกับพี่น้องนี่ตัวบัก อย่างงามเลยครับผม
ปลางามจัง
แซ่บ
หักหลัก
เฮ้ยเอาแล้วพี่ทั้งพี่
อาจจะ
จับตาเบิ้งจับตาเบิ้ง
ขึ้นแล้วครับ
โอ้
โอ้ยปลาดุก
เฮ้ยทั้งคุณปลาดุก
ปลาดุก
แน
โอ้ยเจ็บอีกแล้วบ่
่
อืม
โอ้ยหนอ
โอ้เข้ากลางฝาตีนโอ้ย
โอ้ย
เสียวเด้
กระชับกระชับดินไป
หักอยู่บ่หักเจอบ่
เจ็บแล้วเนาะ
มีได้ฮักมันหาเจ็บ
หักข้าบ่ บอม
เฮ็ดสลัดระบาดเนี่ยยาก็มีได้เอามาเพื่อกระได
ยันหักคืนเด้อ
เดี๋ยวขึ้นเบิ่งก่อนเด้อ
เอา บุด
มือนี่
ตายเลย
เอาไว้อยู่
โอ้เสียงตกใจโอ้โหโอ้
เดี๋ยวไง
เออ
ขันข้อขันข้อ
ทะลุนทะลุนพี่น้องเอาอยู่แล้วบ่
ฮึบ
หลุดมืออยู่ในแหนี่แหละ
หลุดมือ
ไอ้ดอก
ใจสิขาดก่อน
เออคนฟูเฮ้
ว่าเป็นฟูตะข่อย
บาทเนี่ยคัตตมาดละบ่
โอ้โหโอ้โหเอาไปสู่แล้วแบบนี้นะ
จระเข้ฟาดหางนี่
ขันไปบ่ไปมุนว่าไป
เห็นแต่ไฟอ่ะไฟคนหรือไฟป่า
กำลังปลดหา ปลดหาหมอ
เอาอยู่แล้วบ่บาดนี่
ตะเพียน
ว้าย
ว่าเป็นน้ำปลาก็ใหญ่
คนละลุ่น
โอ้ตะเพียนครับ
เก็บเอาบ่ได้พ่อจะจงมัน
โอ้ยปลาดุกปักเก็บพี่น้องเอ้ยเฮากลางฟ้าจีนพอดี มันยังเก็บออกก็ดอก
เก็บเฮ้ยพี่เป็นแห้ง ถือตัวใหญ่
มีแต่บักแหลมเฮ้
นี่มีแต่บักแหลม เอาแล้ว
ระวังด้วยครับพ่อ
มาเป็นตะเฮือน
ลงไปลง ลง
น้ำปลา
โอ้พ่อพี่แล้วครับพ่อพี่แล้วครับ
นอน
น้ำย่อง
โอ้ยสุดยอดเลยครับ ฮึบว้าวโตใจ
แน่นอนแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดอันนี้
เอาไหนเลย
ปลาปลาคือตัวงามใช่ปะ
โอ้ยโต
ไปเลย
ยังงามเลยครับผม
ฮึบ
นั่น
โอ้โหสูง เบิ้งครับผม
โอ้แน่นอนแต่ว่า เอาอีกเอาอีกสักที
มันต้องยังอีก
ไงบ่
ว้าวยังหนังไก่ข้าวครับ
โชว์โชว์
โอ้ย
เบิ่งหางเบิ่งหาง
บ่ได้ไก่ตัวนึงนี่
นั่น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปบางอย่างหัน
เฮ้ย
ทอดพุทธหรอบ่
จับปลา
ตัวใหญ่เตอร์ได้ซ้ำเจ้าเอาบางอย่างแล้ว
โอ้
เอาไข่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 น้อยไข่ไข่ ไข่ไข่ไข่ มีไข่มีไข่อันตราย
เอ๊บนั่น
คือไปเนาะ
ปลาทางหัวเราทางหางเขาปลาอันตราย
ว่าจะกี่
นู่นนู่น
หมูนะครับอาจจะกิ้วหมูนะครับหมูนะครับ
ทาลุ้นพี่น้องทาลุ้น
มาคอใจ
เออ
ลบตรงนั้นลบ
ว้าวว่ะ
ฮึบ
อยู่ปะ
แหวงไหนซ้ำ โอ้ยมันเป็นไงล่ะ
ตัวใหญ่ปะ ไงซ้ำกันนั่นล่ะซ้ำกัน
โอ้ ตามตามตามครับผม
ฮะ เดี๋ยวนี้ละ
เอาแล้วเว้ย บักยี่
พ่อน้อยก็เอาแล้วครับพ่อน้อยก็เอาแล้วครับปลาดุกตอดว่าเป็นอุปสรรคครับผม
เป็นปลาหยังเท่านั้นล่ะ
ไปดูประทัดกับปลาตอด
ฮึบ
ขึ้นมา
ว้า
เอาทีเดียวแล้ว
วเอาพ่อน้อยเอาอะไร
แต้มแต้มแต้มพอสมควร
ปลาดุกตอดบางทันเก็บหลายเติบอยู่ดิ <laughs> กำลังไข่เนี่ยเข้ากลางปัดตีนอู้เสียเนาะลงที่ไป
อย่างนั้นก็มุดแล้วครับอย่างนั้นก็มุดแล้ว
ลูกนั้นเอาดอกมาบาทนี่
เสียนใหญ่เอาแล้วบัดนี้
นิ่งเลยครับอย่างนั้นมุดนี่ฮึบ
อันนี้หลานอันนี้หลานมัน
ฮึบ
โอ้หลานไก่งามครับผม
เอาหลานมัน เอา
โอ้โห มีแต่ปลาใส่ของงามเลยครับปลาคอ
โอ้ยแต่จะอ่อน
เรียบร้อย
เห็นแล้วบ่ตัวใหญ่นั่นเป็นจังไดตายบ่ดิ
เอาเอาเอากินลบมาที่นี่
กันมีอ๋อนะแม่นละ
ลบลบลบ
นิ่งครับรอบนี้
หางคือบ่ดี
ที่เงียบแต่ละ
คือบ่ดี
ยัง
สู้เดี๋ยวก็ป๋าแล้วมั้ย
เดี๋ยว
ป๋า
หลาน
ใครอยู่ใครอยู่ หลานมัน
ไปทางไหนตัวใหญ่เนี่ยมันนำมันกันนะ
ไอ้นี่ละตรงนั้นมีท่านออกดิ
นี่พอหน่อยได้ครับนี่ครับ พอหน่อยมุดครับผม
โอ้หาหมอออกมาได้
อันเริ่มมันคือ
เห็นเดียว
เทียบไว้
ซ้ำ
เอาเอสโลมันไว้
ซ้ำเห็นกิ้วดีละ
ออกเคอครอบเลย
โอ้ปลาดุกออกมา
นกยาน
โอ้นี่นี่
จระเข้คน
ได้แล้วพี่น้อง
ไหนบ้างครับพ่อว้าวพ่อหน่อยงามครับ
จับจับไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะพ่อ โอ้โห
มา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลูก โอ้เกือบเป็นไปพี่น้อง เอาไปก็อยู่สระนี่แหละ
โอ้โหจำไหมครับ
เฮ้ย
โอ้แต่ใส่งามนี่
งามปะ
ดิดน้ำพี่น้องมานี่ ดิดน้ำหาปลา
โอ้ตะกี้เอาแล้ว ฮึบลุ้นลุ้นลุ้นฮึบ
ใหญ่เลย
หัวเลยวะ
ยก โอ้ย ว้าถูก
บาด
งามปลาขาว
เอาพูดออกไปเถอะ
กูมันน่ะนี่
โอ้ปลาตัวงามมีดีวะ
ใคร
นี่
ปลาตัว
สุดยอดอีกแล้ว
เอาหนาวแล้ว
มึงมึง
หนาว
มึงมึงครับพี่น้องที่เต็มกระมังนะครับผม
ไปดูไม่รอบนี่
เออ
ป๊าดบักคอไหม
จะกลมงามเนาะ
โอ้โอ้โอ้ร่างการงานสั่งอีหลีครับ
คือกระบานสามบาทเลยครับพี่น้องนี่
สามบาทครับแม่นะครับพ่อครับ
ไม่แค่นั้นทั้งนี้ท่านเอา
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
เอาแล้วบาท
โอ้โห
เอาเอา
เนาะเนาะเนาะ
หมุนได้เลยเราลงน้ำ หมุนก็ไม่ได้มันต้องมันต้องมันมันจะฟู
เออ
เอา
มีอยู่คันอยู่เอาอยู่ปะ
ฮึบ หึ
เรียบร้อย
จำแล้วแต่ว่าตีนแหจังไส
เดี๋ยวล็อกคอมันไว้แล้วเนาะ
เอาแล้ว
ตีนแหทั้งบุญไก่กลัวปะ
กินให้ไหนเอา
ตีนอาจจะตีนดึงบ้าง
อยู่พี่ก็เป็นว่าพุ่นเนาะ
โอ้ไปเลยไปเลยเขา
ฮะ
โอ้เขาหน่อย
โอ้หมวนนี่ลีครับ ป่าย่างหลายโอ้โห ทั้งหมื่นครับขอบสระมันมันเป็นนั่นแต่ตะลิงมันหมื่นลง
ลบกัน
ตลกมานำเพิ่ม
นี่
ตีนแหไก่เลยวะ
อ่ะจับคอมันไว้ มันไปทางไหน เห็นแล้วบ่ตีนแฮะ
ตัวน้อยนี่ก็เป็นไง
โอ้
เออ
อันนั้นคือ
นี่ธรรมดา
โอ้อยู่กลาง
อยู่กลางแหพอดีบ่
ทางนั้นแล้วมันคือกว่าน้อยคือป่ะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวสิไล่ไล่
ตอมแหมา
ยูยูยูไปหา
เดี๋ยวสิไล่ไปหาเด้อ
เออ
ยูไปหา
เดี๋ยวข่อยเป็นผู้ไล่
หูแหมานำ
ยูไปเรื่อยๆตะกี้คุ้มคอมันไปอย่างนั้นละจะ
เจ้าตีนแหไปให้
ว่ามันจะเต็มกะละมังแล้วน้ำเสร็จได้ไหม
โลทา
นี่เซิงข่อยนี่เด้อ
มันทำเสร็จไหม
ครับ
มันซีดน้ำเสร็จได้ด้วยไหม
กำลังสวดไป
ครับ
ฝืดแหไปน้ำละ <laughs> พวกกาออกมันแต่ว่า
กระมังปลามีตาย
นี่เด้ หอดไป
แต่ว่าปลาตะเพียนเนี่ยเอาพอถังก็มีเยอะอยู่ตาย
เออ เอา
ตาย
นี่ครับหลุนน้ำ
มาเลย ตายแล้วบ่เนี่ย
นิ่งครับนิ่งครับ
นิ่งเลยเห็นแต่หัวฟูแล้วบ่เนี่ย
เออ หัวฟูแล้วหัวฟูแล้ว
หักไข่กูวะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เป้าหมายเป้าหมาย
เซ่ละพวกคืออะไรเนาะไม่ใช่นี่ เออเออ
เอ็ด
อึ๊บ
อ้าว
ว้า
ว้า
วโอ้งามอีหลีครับพี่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 ครับ
ว มามามา
เฮ้ยงามแต่ว่า
โอ้ ย
งามงาม
ขาวจานพัน
อ๋อโถ
เขาปานนั่งชาวไทยเถอะ
ตัว
โอ
วะ
ปาน
้
โอ้ยบ่ถึงแล้วบ่เนี่ย
เออถอดมาเลยตรงนี้ถอดได้
อย่าฝ่าว่างเด้อ ให้มันเข้าเก็บเกลือกันเด้ออ่า
เอ้
อ่าไปการบาน
ว่า
ย
นี่
โอ้ยไอ้ตะกี้ท็อปฟอร์มอีหลีครับผม
แน่นอนแน่นอน
มัดแล้วว่าฝาดนี่
จักล้ำอีกนะห้ามดิน
ทำยังไงเนาะ
มึงครับ
หามัดย้ายมึง
นี่ครับนี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับผม
อ่าเอาเดี๋ยวสุดท้ายบันมันประมาณ
ยายนั้นกับพ่อน้อยวชิลาเขามุมนี่แหละครับนี่ครับ หึ คือหมุดน้ำพองนอกแบบนี้
ลุงนั้นมุดเอาปลา
ปลาปลาพุ่มตม
เกี่ยวปลาก็ใหญ่บ่
ปลาพุ่มตม
ก็มุดดิบหล่น
ตัวมันไงหลังนี่ไงเงี้ยสิคนแม่นเป็น
นั่น
โอ
อะไร
นี่บอกบักจ้องหอง
อืม นอนลงไปในไงเงี้ยเฮาด้วย
ลูกไง <laughs> นี่แหละตัวทำลายพอหน่อยว่างั้น เอางามไปเลย
นี่ครับเบิ่ง
เอาไหมอันนั้นน่ะเด็กก็ไว้กันตัวไว้งามไหม
ชัดๆเลยครับนี่
อืม
ตัวไว้
ยางเกือบเต็มกันแล้วมั้งครับมีแต่ปลาคอตัวใหญ่ๆครับผม
นั่น
ตัวงามๆเว้ย
ครับ
ตัวดีแล้วก็เบิกพุทธ
ปลาธรรมชาติได้นี่บ่ได้เลี้ยงได้เหลามันเด้
มันจะเรียกว่า ก็ไว้ฮักกันนะฮัก
ครับ
ไปเลย
ท่านได้ถึง เธอขึ้นไปร้องอยู่ตื่นๆนี่เนาะ
เอออยู่หันตื่นๆนั่นแหละ
เอาเอา
ปล่อยแล้ว
รูปลงเลยรูปลงเลย
ลูกมาเลย
ทางนี้ยสมกับนี่ครับพี่น้องสลามลงไปทาครับผม
ทับไปกินเท่านาครับ
ครับ
ปลาตะเพียนบ่นี่
เอาบ่หมดดอกทับไป
คืออยู่ไหนแท้ล่ะ
เมื่อใดคิดอยากกับพักกันมา
ตะเพียนนี่
กิน
บ่เลยละจกเอาได้ลงนั้น
ส่วนพี่ส่วนน้องมากินกัน
อยู่กลางแห
นี่ครับพี่น้องปลาฟูลองๆเลยครับนี่
ปลาตะเพียนบ่รู้มันมันงอมันเหงาเนี่ยมันก็น่าสวาน
เออปลาตะเพียนละขนาด
เหงาแล้ว
กันนะ
ถ้ากับปลากุลาม พวกปลา
ดินน้ำคุณเป็นงอมสวานกันนะ ปึ๊บนี่ไปสิเลยล่ะ
ตลาดคือละตายนี่
หันว่า
พอเทนมือเฮาอยู่เนาะน้ำคุณๆป่านนี้นี่เด้ โอ้ยมีได้จอยประสูตรมั้ง คล้ายๆคือประสูตร อยู่นี่กัน
อืมอืมพอน้อยมุดแล้วครับ
ทำแผนอยู่ได้ตรงนั้นนะเฮ้ล่ะ
<coughs> ปลาคอบ่ครับพ่อ
อืม
หืม หลุนน้ำพอน้อยครับผม นี่นะครับ รอบซี เจอปลาคอละหมดปลาคอละ
ใช
ฮึบ่ กำคอไว้แล้วแต่ว่าเจ้าหาตีนแหก่อนว่า
อ้าว หนักแล้ว แปลงร่างแล้ว
รอชมครับ รอชม
รุดมือเสียละ ได้แล้วหวาน
เอ๊ะ
โอ้
เงินนะ
โหจะจะ
เอาเดี๋ยวมาเสื้อลูกนั้นหวาน
โอ้โหให้ลูกโดนมาได้พี่น้องมาสิลุดออกเดี๋ยวบอกเขาบอกครับ
มันพี่น้องเอ้ยคน
เงี้ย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 
งามปะครับพี่น้องเลย
อีพอมันอีพอมัน
ก่อนให้พี่น้องเบิ่ง
ออกเสื้อทุกคนตอนนี้แล้วหลุดมือเนาะ
ครับพ่อ
เออเอาลงมาจากกัน
ปลาข้างกันนะปลาแซ่บ
นี่ โอ้ยรอบสีได้แล้วครับปลาคอ
แปดมันต้องพี่มันได้แซ่บ
จักกี้มาเด้อจักกี้เอ้ย
พี่น้อง
เปลี่ยนชุดแล้วมาเด้อดิ
เกี่ยวแปลงร่างแล้ว
คุณครับ อาจจะกินน้ำว่าไหวเหรอครับผม โอ้โหมึนมึนมึนพี่น้องมึน
บอกชมน้ำ
เดี๋ยวจะน้อยนี่
โอ้
โอ้น้อยพอแล้วนั่น
หมุนหัวดิครับนี่ยังงามเลยครับ
น้องมันได้น่ะนะ
โอ้
มันแม่นตำหลานหลานก็มีแม่น้องมัน
ไปเปิดเอาเถอะ
โอ้ปลาคอหลายเนาะ อืม
ปลาคอเน้นๆเลยครับนี่สานี่
ปากคองามปะ
เจ้างามๆเลย เจ้าบ่เป่ามันมีปลาคอ
เห็นแล้วว่าตัวใหญ่
ที่ดี
ยังมีท่านเห็นเลยตรงนี้
เพราะญาติเจ้าก็สิได้ลอง
ตัวนี้ครับ
พบเจ้าสิเห็นตัวไฟข่อยอยู่ทางเทิงน่ะ
เห็นกันแล้วจะบ่ มีแม่ตัวนี้
ปลาคอนะครับ
บอกเจ้า บอกเขาน้องไอ้พี่น้องตัวนี้
เจ้าก็สาด
ตัวใหญ่มีท่านเห็น
เจ้าก็สาดไฟใส่ข่อยอยู่เด้ หลุดออกแล้วบัด
อุ้ยป่า มันสิบโลแล้วป่ะเนี่ย
จะหลุดงามๆเนาะ
แล้ว
จับตาจับตา
จับตามอง
ตากล้องจับบ้อง
จับตาว่าไงนั้นครับผม
อ่าเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันสิใหญ่ส่ำใดของแท้น่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว ฮึบ
มีแม่นะตัวน้อย
โอ้ย
ตัวน้อย
ตัวน้อยหมด
อืมตัวน้อยครับ
เดี๋ยวมันเป็นตัวใหญ่อยู่เด้
คนละโตบ่เอารอบนี้จักหน่อยรอบนี้จักระยะ
อืมคนละตัว มาทางพี่เลยเนาะ
หนาว
หนาวแล้วพี่น้องเลย
หนาวกันแล้ว
หนาวแล้วหนาวแล้ว
มันมาทางพี่แหละ
เงินจะน้ำนี่แห้งหนาวเลยคันได้เงินไปนี้
เดี๋ยวขึ้นแล้วบานนี้ เออ
มันมานั่งพี่แล้วมั้ง
สังเกตน้องไทยบ้านเล่านะโอ้ยบางนี่
คือแล้วครับพี่น้อง
มีแต่แนวเดียว
มันว่าระวังนะ
วิธี
โอ้ปลาดุก
มันมาทั้งเทิง ตัวตัวตัวแผลนั่น
ค่อยขึ้นมาสังหันแหละลุงนันเอา
โอ้พี่น้องเบิ่งครับปลาดุกครับ
ดุกน้อย
ปลา
โอ้ยบ่มีได้ลุงนั้น
เถอะ
ปี้ปี้
เบิ่งนะครับ
คุณพี่น้องติดแหขึ้นมาอันนี้
พวกนะโอ้ พี่น้องเบิ่งโอ้ย
กันเลย
ขมน้ำบอกแล้วนี่ ปลาโถหลายคักหลายเนี่ยครับพี่น้อง
โอ้ยมันนี่มันสิบโลผลบ่ลูนี่นะ
โอ้วันนั้นเลยครับพ่อ
บ่ผิดหวัง
ปลาคือตัวงามแต่ว่า
บ่ผิดบ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
ผิดหวัง จับคือพี่น้องงามๆกันเด้อ
นี่แน่
คุณนะตัวปลาพี่น้องโอ้โห
มวน
แต่ยังโอนแล้วยังขาวยังงามกว่าดอก
ระยาน
ปลาน้องธรรมชาติได้ครับมีได้เลี้ยงเลยครับ
หาหาขี้คนก็บ่ได้สัญญาเด้ออายหมู่เลยติ
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศตั้งประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมมื้อนี้ กับลูกเขยกับลุงหนันกับอายผมครับ กับไอ้สมกับอันจักกีเนี่ย
อ่า ครับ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 
ทีมงานหน้าท่ามเฮา
นี่ละคือ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง
ชีวิตอีสานเฮาแนวนี้แหละครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด
พ่อที่กองเรานะครับ
โอ้
มีแต่
แต่บ่เมื่อแผลนะครับพ่อเป็นไงครับ
มัน
อ่า
แผลมัน
เอาเบิ่งแผลกันด้วยเอาสุดท้ายก็ได้
โอ้ยืดพี่ตัวมันโอ้โทษโทษเด้อครับพี่น้องมันอยู่ตรงนี้นะลูกนี่ดิ
ลึบไปแล้วล่ะ
โอ้ยมันชี้ได้นั่น
นี่ โอ้แต่เจ็บซะเด้นี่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 มองนี่เลยนี่มองซ้ำๆนี่ สั่นสะท้านเลยขาเนี่ย
สั่นสะท้าน
โอ้ย
ทั้งหนาวทั้งปวด
หนาวค้างนึงเลยพี่น้องเลย
ขอถือกองดำนะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมครับ